สวัสดีครับวันนี้ผมช่างเต๋าปากห้วยจะพามารับชมเปลี่ยนผ้าเบรกหลังฟีโน่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ครับ ก่อนอื่นเราต้องถอดท่อถอดล้อออกก่อนนะครับ ตอนเราจะเปลี่ยนผ้าเบรกหลัง
ถามเพิ่นตัวว่าอัน
มาชมกันเลยครับ
ไปแล่นจังได๋ก็
นี่นะครับผ้าเบรกใหม่ที่เราซื้อมา
ถามตะวันเบิ่งก็ได้ค่ะเพราะว่าเพิ่นเห็นอยู่กับตะวัน เพิ่นเจ็บแล้วค่ะเพิ่นบ่กล้าบอกหนูเลย
นี่นะครับเรียบร้อยแล้วครับ
ว่านี่เพิ่นตัวหนูว่าเพิ่นแล่นโลกบ่กล้าบอกแม่ย้านแม่แบบว่าไปหาหมู่
ขันล้อหลังให้แน่นนะครับ เวลาเราขี่จะได้ไม่หลุด แล้วเราก็มาตั้งเบรกหลังให้นะครับ ให้มันตึงพอดีมือเรานะครับ
เอาวางน้ำยาเขาไม่ว่าตับแตกแตกว่าจักว่าเจ็บแต่ว่ามันเต่า นอกนั้นอย่าหันเป็นคนตัว เกี่ยวกันเจ้าของเกิดเป็นหยังมาเฮ็ดจังได คือนาตีคือพญาตีเห็นบ่ พญาตีไปเล่นน้ำมูลน่ะมูกระโดดข้ามหลังน่ะกลับมาจากโรงเรียนบอกว่าเจ็บหลังเจ็บหลัง แต่ว่าหันมาบอกให้ฟังว่าเป็นหยังจนลูกไปบ่เป็นจึงได้บอกแม่ว่าเขาตีนทับหลังจะเห็นบ่หลังพญาตีเป็นจังไดเห็นบ่นี่ล่ะผัวกับหลานหยอกกันแล้วก็หยอกกันแล้วก็บ่มาบอกผู้ใหญ่ เป็นแต่ที่แรก เดี๋ยวพาหารถหาหมอ ตัวก็เป็นพนักงานอยู่ เกิดตายมันเฮ็ดจังได
สิเอาบัตรประชาชน
ก็เรียบร้อยนะครับ เป็นการจบคลิปพอดีนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขี่เตะ